ก็คงไม่ได้ห้ามจริงๆจังๆตั้งแต่แรกหรอกหนูว่าเพราะมันก็เป็นสิ่งที่มันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยในเรื่องของการทำงานหรือว่าความรักอะไรเงี้ยแต่น่าจะเป็นเมื่อวานที่คงออกจะมาพูดในลักษณะที่เป็นการพูดแบบจริงจังนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า จริง ๆ การมีแฟนก็ไม่ใช่เรื่องผิด มันสามารถ lucky love แล้วก็ lucky game ได้ แต่ก็อยู่ที่การควบคุมของน้องๆในแต่ละคนว่าจะบริหารจัดการตัวเองยังไง มากกว่าไม่ให้ส่งผลกระทบกับงานอะไรเงี้ยหนูว่าจริงๆแฟนคลับเขาก็น่าจะเข้าใจ วันหนึ่งคนเราก็ต้องมีความรักแม้กระทั่งตัวแฟนคลับเองเขาก็ยังบางคนก็มีแฟนเหมือนกัน มันเป็นเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่มันไม่สามารถห้ามได้ แต่ว่าเขาอาจจะห่วงในเรื่องของการทำงานมากกว่าว่า ก็อย่าให้ส่งผลกระทบถึงการทำงานอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
Love
ที่จริงสำหรับหนูหนูก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมเพราะหนูรู้สึกว่าต่อให้เขาห้ามเราจริง ๆ จังๆ วันหนึ่งถ้าสมมติเรามีความรัก เราก็คงคุยกับเขาได้เช่นเดียวกัน เพราะเขาก็ไม่ได้แบบว่า เวลาเวลาเขาพูดกับเวลาจริง ๆ ในการใช้ชีวิตก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
สำหรับ
ก็ให้มีคนเข้ามาจีบได้นะ จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้ห้ามจริงๆจังๆตั้งแต่แรกหรอกหนูว่าเพราะมันก็เป็นสิ่งที่มันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยในเรื่องของการทำงานหรือว่าความรักอะไรเงี้ยแต่น่าจะเป็นเมื่อวานที่คงออกจะมาพูดในลักษณะที่เป็นการพูดแบบจริงจังนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า จริง ๆ การมีแฟนก็ไม่ใช่เรื่องผิด มันสามารถ lucky love แล้วก็ lucky game ได้ แต่ก็อยู่ที่การควบคุมของน้องๆในแต่ละคนว่าจะบริหารจัดการตัวเองยังไง มากกว่าไม่ให้ส่งผลกระทบกับงานอะไรเงี้ยหนูว่าจริงๆแฟนคลับเขาก็น่าจะเข้าใจ วันหนึ่งคนเราก็ต้องมีความรักแม้กระทั่งตัวแฟนคลับเองเขาก็ยังบางคนก็มีแฟนเหมือนกัน มันเป็นเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่มันไม่สามารถห้ามได้ แต่ว่าเขาอาจจะห่วงในเรื่องของการทำงานมากกว่าว่า ก็อย่าให้ส่งผลกระทบถึงการทำงานอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ จริง ๆ ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาของคนอื่นได้ นอกจากตัวบุคคลนั้นจะต้องบริหารชีวิตของตัวเอง เพราะว่าจริง ๆ เรารู้อยู่แล้วว่าอันไหนก็ควรที่จะบริหารยังไงในเรื่องของงานหรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงมีความรักได้มีแฟนได้เป็นเรื่องปกติของผู้หญิง แต่ว่าก็ต้องจัดการเรื่องของการดู manage process ของตัวเองว่าจะต้องจัดการยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
Manage ตัวเองให้ได้ อย่าให้เรื่องความรักมีผลกระทบกับงาน
ใช่ ใช่
Love
ที่จริงสำหรับหนูหนูก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมเพราะหนูรู้สึกว่าต่อให้เขาห้ามเราจริง ๆ จังๆ วันหนึ่งถ้าสมมติเรามีความรัก เราก็คงคุยกับเขาได้เช่นเดียวกัน เพราะเขาก็ไม่ได้แบบว่า เวลาเวลาเขาพูดกับเวลาจริง ๆ ในการใช้ชีวิตก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
สำหรับ
ก็ให้มีคนเข้ามาจีบได้นะ จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากคนก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหาหนูหรอกเพราะว่าอาจจะด้วยองค์ประกอบหลาย
เออ
ๆ อย่าง ส่วนเราก็มุ่งไปทางเรื่องของการทำงาน เพราะทุกวันนี้ก็ทำงานแบบแทบจะ
อา
ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ค่อยมีเวลาให้ใครอยู่แล้ว
คือเรื่องความรักเราก็ไม่ได้ปิด ถ้าเกิดใครเข้ามาอะก็เข้ามาได้
ไม่ได้ปิดถ้าเขามาจีบก็ open ค่ะ open แต่ว่าเขาก็ต้องมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเหมือนกันในการที่จะเข้ามาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะภาพองค์รวมหลาย
อะฮะ หรือว่า
ๆ อย่าง
อืม
หลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ย โอ้หนูเปลี่ยนนะ เพราะว่าพอปีหน้าก็จะเข้าเลขสามแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็จริง ๆ ถ้าเรามีความรักสักคนใดคนหนึ่งขอแค่ทำให้เราไม่เหนื่อยไปมากกว่าการทำงานก็พอแล้วเข้าใจแล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็สบายใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม สเปกเปลี่ยนไหมครับอิงฟ้าเปลี่ยนตามวัยไหมสเปก
ไม่เปลี่ยนไม่ไม่ไม่มีสเปคตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะสามารถได้ได้หมดขอแค่ความสบายใจที่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ ขอ support กัน
ใช่ใช้เรื่องเงินก็ไม่ได้ติดอยู่แล้วเพราะเราก็หาเงินเก่งอยู่แล้วค่ะ
อา